ศูนย์ข่าวภาคเหนือสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส จัดเวทีเปิดรับฟังความคิดเห็นของชุมชนเมืองเชียงใหม่กับการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ค่ะเพราะว่าประเด็นที่ทางเครือข่ายภาคประชาชนอยากให้แก้ปัญหามากที่สุดคือเรื่องการท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นรายได้หลักของทางชุมชนเมืองคุณโกวิทบุญธรรมสังเกตการและรวบรวมข้อคิดเห็นจากในเวทีค่ะ
ชุมชนทิพเนตรเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นชุมชนแออัดที่อยู่บริเวณกำแพงดินและป้อมปราการเมืองที่มีอายุหลายร้อยปี บ้านเรือนแทรกอยู่ใกล้กับคูเมืองมากกว่าสามร้อยหลังคาเรือน
ช้างเผือก ขายได้ทุกตลาด
สุกัญญาเครือข่ายคนจนเมืองเชียงใหม่สะท้อนผ่านเวทีฟังเสียงชาวเชียงใหม่ก่อนการเลือกตั้ง ชาวชุมชนส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้างและภาคการท่องเที่ยวหลายคนตกงานเพราะผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จนทำให้เด็กในชุมชนบางคนต้องออกจากโรงเรียนเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองหางานทำ สุกัญญาเล่าว่าแม้หลายคนจะมีความพยายามพึ่งตนเองแต่สังคมเมืองมีความแตกต่างเช่นการไม่มีที่ดินทำกินจึงคาดหวังว่าการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ครั้งนี้สิ่งแรกที่อยากให้ทำคือการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน
อยากจะให้ นายกที่ได้เป็นใครก็เป็นกระจ้างนโยบายของท่านที่ได้อู้มา ขอให้เป็นนโยบายที่ว่าเข้าถึงประชาชนแต้ๆนะเจ้าจับต้องได้เจ้าคือประชาชนมีส่วนร่วมคือมีส่วนร่วมนี่หมายว่าไม่ใช่ว่า มีส่วนร่วมคือแค่คำพูดนะเจ้าคือจะทำอะไรอย่างเทศบาลจะมีอะไรอย่างมาจะทำอะไรอย่างจะว่าเป็นการสร้างงานสร้างรายได้อย่างก็ควรจะมีเวทีประชาคม
ถนนในชุมชนล่ามช้างเทศบาลนครเชียงใหม่แทบไม่มีนักท่องเที่ยวปีนี้ยอดจองห้องพักในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีเพียงร้อยละห้าเท่านั้นเป็นอีกประเด็นที่ถูกสะท้อนผ่านเวทีฟังเสียงชาวเชียงใหม่ วีรวิทย์ประธานกลุ่มล่ามช้างระบุว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แม้ธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กกลุ่มโฮมสเตย์จะมีการปรับตัวเพื่อให้ธุรกิจอยู่รอดแต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยาวนานและกระทบเป็นระลอกจึงทำให้เงินทุนหมดไปและโครงการขนาดเล็กยังติดขัดกฎหมายไม่สามารถเข้าร่วมโครงการขนาดเล็กของภาครัฐได้ จึงคาดหวังการเลือกตั้งครั้งนี้ให้ท้องถิ่นได้มาส่งเสริมและรับฟังปัญหาของภาคการท่องเที่ยว
เชียงใหม่มันอยู่ได้เพราะท่องเที่ยว เมื่อถ้าท่องเที่ยวไม่มีนะฮะ ชาวบ้านในเชียงใหม่ก็อยู่ลำบาก ไม่ว่าจะไปมันจะพ่วงยาวไปไม่ว่าจะธุรกิจต่อเกี่ยวเนื่องต่างๆเนี่ย เขาก็จะไม่มีรายได้ไปด้วย ถ้าไม่มีท่องเที่ยว นั้นขอให้เข้าใจนิดหนึ่งว่าเชียงใหม่คือเมืองท่องเที่ยว รายได้หลักมาจากการท่องเที่ยว
นอกจากนี้ในเวทีฟังเสียงชาวเชียงใหม่ก่อนการเลือกตั้งยังมีประเด็นที่อยากให้แก้ปัญหาเร่งด่วนเช่นปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะเป็นปัญหาที่ชุมชนเมืองได้รับผลกระทบทางตรงและทางอ้อมจากการเผาป่าที่เป็นสาเหตุหลักจึงคาดหวังว่าจะเห็นการทำงานเชิงรุกของท้องถิ่นหรือบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆเพื่อสร้างความเข้าใจและลดผลกระทบต่อสุขภาพและสร้างภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวเชียงใหม่ โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน